ครับ สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาครับ วันนี้ผมครูเกษมสุขครับ ชัยชิตาทรครับ สาขา ช่างเทคนิคอุตสาหกรรมครับ วิทยาลัยสารพัดช่างพรศรีจาครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับในในรายวิชาเทคโนโลยีวัสดุอุตสาหกรรมครับ ระดับปวสนะครับ ก็ฝากดูแลนะครับสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้ช่วงโควิดนะฮะเราจะมาเรียนนะครับหน่วยที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ เกี่ยวกับพื้นฐานของวัสดุช่างนะครับ แล้วก็ การแบ่งประเภทของวัสดุ อันนี้สำคัญนะครับช่างพวกเราเนี่ยเขาเรียกว่าจะต้องมีความรู้พื้นฐาน อันไหนเป็นโลหะ อันไหนเป็นอะโลหะนะครับ ท่านต้องแยกให้ออกนะครับนักศึกษาต้องแยกให้ออกนะ และเดี๋ยวก็ใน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 ส่วนของการลงปฏิบัตินะครับ เราก็จะไปต่อกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์นะครับ มีสมุดอะไรจด นะครับ มีอุปกรณ์อะไรนะครับ ไม่เข้าใจถามได้เลยนะครับ จะมาใน inbox จะมาในไลน์ จะมาทางในเฟซได้หมดนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับแผนกเทคนิคอุตสาหกรรมนะครับ ขอบคุณครับ